สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะกับช่องบ่าวทองปากเสกินแซ่บอีกคือเขาพี่น้อง มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ผักอีกแล้ว นี่พี่น้อง อันนี้ผักบุ้งพี่น้องเอ้ยผักบุ้งแล้วก็จะมีผักขม อันนี้ยอดดอกแค่พี่น้องเอ้ยลวกกินกับแจ่ว แจ่วพริก พริกจี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไก่ทอด ปลาทูทอดพี่น้องกับแตง มามาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างก่อนจะลงมือก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามคือเก่าเด้อทุกคนนี่ข้าวเหนียว บ่ได้ใส่ติ๊บข้าวมาพี่น้องใส่ถุงมามื้อนี้ ฝนมันตก มามาพี่น้องแซ่บๆกันอยู่หม้องเก่าหม้องเดิมนี่แหละอยู่หลังโรงงานคือเก่าคนเดียวคือเก่า คำแดแหกหมานพี่น้องจำแจ่วตำเองได้นี่ พริกสดหน่อย กระเทียมหอมแดง ต้นหอม พริกสด จีแล้วก็มาตำ ผักเนี่ยเก็บใหม่ๆมาลวก พี่น้องเอ้ย ฝนตก ผักออกงามงาม ผักขมเอ้ยผักขมผักบุ้งพี่น้องเอ้ยทำไมมันงาม มีแต่ยอดงามงาม ผักบุ้งแดง เอามาลวก บรรยากาศดีขนาด ฝนตกเบิดคืน มาเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ตากฝนมาน้ำก็ท่วม ขลับปานกับน้ำทะเลทุกคน รถจนไปบ่ได้ ตกหนักอีหลี บางแปดโมง โอ้ยรูปแจวก่อน ดีแต่มอไซค์บนนอกทุกคนเด้อ น้ำมันท่วม ท่วมถนน ความมันเลิกเพียงหัวเข่าพุ่นน่ะทุกคนความมันเลิก น้ำเนาะ ตกแห้งอีหลีตอนเช้า จังหวัดสมุทรปราการสมุทรปราการ สุดยอดอีหลี เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง ถนน อยู่หน้าโรงงานพี่น้อยตอนลุยน้ำมา โอ้สุดยอดเลย ปลาแจ่ว แซ่บพี่น้อง แจ่วตำเอง ปลาทู แม่บ้านมันทอด กรอบแห้ง ทอดสกรอบเลย สิแหล้วพี่น้องเอ้ยกับข้าวกับน้ำ แต่ละมื้อแต่ละวัน จักสิกินอีหยังดี อีหยังก็กินไปเบิดล่ะ อืม เนื้อดอกแคนี่ก็หลายๆ แต่ว่าบ่บ่ได้เก็บหลายทุกคนเก็บน้อยเดียว พอพอพอได้กินพอกิน ผักบุ้งคือกัน มีแต่ยอดงามๆทุกคน เก็บหลายก็เสียดาย เก็บพอกินพอ มีแต่ยอดอวบๆเลยยอดผักบุ้ง บวบๆอ่อนๆกรอบๆ อืม ยุบเจ้า อืม ไก่ทอด ทอดจนแห้ง อืม ว่าไปแล้วมื้อเช้าเพิ่นเอามาเฮ็ดงาน ปู้หมูใส่ตายเป็นแถวเลย อืม ไปบ่ได้เด้อน้ำมันท่วมเนาะ จากนอก ปลาแจ่วบักหลาย ยุบเกือบเบิดทุกคน นัว อืมผักบุ้ง อืม เอาพี่น้องคำสุดท้ายปลาทูเครื่องโต อือหือ คุณหน่อย แตงคายบ่ออกทุกคน บ่มักปานใด ปลาทุบเนาะ แซ่บ อีกเมนูหนึ่งทุกคนนะ <coughs> ตำแจ่วลวกผัก <coughs> ไก่ทอดพี่น้องสุดยอดแซ่บคือเก่า เอาพี่น้องอิ่มหนำสำราญเขาก็เลือหลายเติบอยู่ อ่ามักแตงเนี่ยครับบ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอามาซื้อ ปลาอย่างเครื่องโตกินบ่เบิด เอาพี่น้องอิ่มหนำสำราญคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยเด้อสิ่งที่สำคัญเนาะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่เนาะ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ